ทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตค่ะ อัปเดตต้นทุเรียน ถูกฝนและถูกน้ำค่ะทุกคน ใบร่วงขาดน้ำเมื่อสงกรานต์นะทุกคน แล้วก็มาให้น้ำพอให้น้ำได้หนึ่งวัน แล้วก็ฝนตกมันหนักมากเลยทุกทุกคน นี่ คือ ทุเรียนที่ หกวันไม่ได้รดน้ำ ทุเรียนหกวันไม่ได้รดน้ำ หลังจากไม่ได้รดน้ำไปเที่ยวสงกรานต์กลับมานะทุกคนนะ กลับมาเอาน้ำให้คืนนั้นนะวันที่สิบเจ็ดนะคะทุกคน วันที่สิบเจ็ดให้น้ำเต็มที่เลยค่ะทุกคน พอวันที่สิบแปดวันนี้นะทุกคน ครบรอบวันที่สิบแปดโอ้ฝนมาหนักเลยค่ะทีนี้คุณ พระเจ้าจ๋า ก็จะมากระทบเรื่องรากทีนี้ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราให้น้ำเยอะใช่ไหม แล้วเมื่อคืนนี้หนักมากเลย ก็เลยมาอัปเดตให้ทุกคนดูว่า เออ เมื่อเขาเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นยังไงต่อนะทุกคน หกวันไม่ได้ให้น้ำ ไปเที่ยวสงกรานต์ เดี๋ยวเมื่อแล้วก็วันที่สิบ สิบเจ็ดนะทุกคนเนาะ วันที่สิบเจ็ดคืนวันที่สิบเจ็ดนะคะทุกคน เออเราให้น้ำค่ะทุกคนให้น้ำ แล้ววันนี้เป็นวันที่สิบแปดนะทุกคนนะ เป็นการ ให้น้ำฝนแบบธรรมชาตินะทุกคน ดูว่าจากการธรรมชาติที่ อ่าเขาได้น้ำยอดข้างบนมันจะฟื้นไหม ที่มันชี้โดเดอยู่ตรงนั้น นะคะ
ตกลงลูกกี่บาท เอามันว่า
ก็สวยแบบนี้นะ เห็นไหม ได้มาแบบนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะทุกคน เออ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะยอดข้างบนดูตาทุกคน ยอดข้างบนสูงสุด ได้แค่นี้ได้แค่นี้นะคะ มันมาอย่างนี้เนาะ นี่ แล้วก็นั่น นะคะ ทุกคน นี่นะ เอาละคลิปนี้ก็ขอจบเพียงพอประมาณนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมขอบคุณและสวัสดีจ้าทุกคน หลังจากไม่ได้